ครับ เดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคิดว่าจะต้องยก ยกขึ้นนะครับโดยการหนุนดินข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นมาให้มันลอยขึ้นมา สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นบอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ จะมากรีด นะครับแต่งตกแต่งก้านลำต้นต่างๆเนาะ ก็เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ เป็นสีน้ำตาลก็จะต้องมากรีด นะครับคุม ยอดไม่ให้มันสูงเกินไปนะครับอันนี้ก็เริ่มสูงแล้วแหละนะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะต้องทดละนะจะต้องตัด ให้มัน เตี้ยกว่านี้นะตัวนี้ปล่อยสูงเกินไป โอเคเดี๋ยววันนี้จะมา ชม วันนี้จะมากรีดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ากรีดอย่างไร นะครับโอเคครับไปรับชมกันเลยอันนี้เป็น ที่เรากรีดไว้รอบแรกนะครับ กรีดไว้รอบแรกก็เริ่มแห้ง อันนี้ก็เลยจะมาแต่งตั้งแต่โคนต้น ขึ้นไปนะครับ อ่าตัวนี้ก็เอาออกนะครับตัดออก ตัวนี้ก็เอาออกครับ นี่ก็กรีดนะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม ก็ เอาไว้ลักษณะนี้ก่อนนะครับ ลักษณะนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวอนาคตคงต้อง ทดให้มันเตี้ยกว่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เขาแข็งแรงดีก่อน ชุดนี้ ชุดนี้ขัดกะลาอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะยกนะครับ เนี่ย รากเขาเริ่มดัน ก้นกระถางแล้วนะครับเดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะคิดว่าจะต้องยก ยกขึ้นนะครับโดยการหนุนดินข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นมาให้มันลอยขึ้นมานะครับ โอเคคลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ